คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสด้วยความร่วมมือและให้การสนับสนุนโดยเทศบาลตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ขอเสนอ โครงการก่อสร้างและบูรณะศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาส ความเป็นมาของโครงการเดินทางเพื่อแสวงหาแหล่งสถานที่ก่อสร้างบ้านแปลงเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์สงบสุขและปลอดภัยเพื่อให้ลูกหลานในภายภาคหน้านั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายและยากลำบากเป็นอย่างยิ่งของบรรพบุรุษชาวไทยโย้ยที่อพยพมาจากดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงซึ่งเป็นดินแดนแห่งอาณาจักรล้านช้างในอดีตและเป็นเวลาไม่น้อยกว่า160 ปีแล้วที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งราชอาณาจักรสยามที่ได้สถาปนาเมืองวานรนิวาสเป็นเมืองหนึ่งขึ้นบนดินแดนสยามประเทศณกาลนั้นและได้เป็นเกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งของลูกหลานชาวไทยโย้ยอำเภอวานรนิวาสทั้งในอดีตและลูกหลานชาววานรนิวาสที่มีเชื้อสายอื่นๆที่อพยพเข้ามาทำมาหากินและได้ตั้งรากฐานอยู่อาศัยในปัจจุบันและตอบแทนบุญคุณความอุตสาหะพยายามที่แสนเหนื่อยยากลำบากของบรรพบุรุษเป็นยิ่งนักลูกๆหลานๆชาวอำเภอวานรนิวาสจึงได้ร่วมใจสร้างและบูรณะอาคารสถานที่ศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเป็นอัตลักษณ์เป็นศูนย์รวมที่พึ่งทางใจเป็นที่รวมซึ่งศิลปะวัฒนธรรมไทยโย้ยและของชาวไทยวานรนิวาสร่วมสมัยสืบต่อไป สภาพศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสในปัจจุบัน เนื่องด้วยศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสเมื่อแต่เดิมนั้นเป็นศาลไม้เก่าแก่ยกระดับสูงก่อสร้างมีต้นไม้โบราณขึ้นรกทึบรายล้อมรอบศาลจนดูเหมือนเป็นสถานที่ที่น่ากลัวและน่าเกรงขามเป็นยิ่งนักจึงมีชื่อเรียกแต่เดิมเป็นภาษาท้องถิ่นว่า หอปู่ตา ที่ซึ่งเป็นศูนย์รวมที่พึ่งทางจิตวิญญาณและจิตใจของชาวบ้านวานรนิวาสตลอดมาอย่างยาวนานและหลายชั่วอายุคนต่อมาได้ทำการก่อสร้างอาคารขึ้นใหม่ติดกับศาลเจ้าปู่เดิมเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2514 เป็นอาคารชั้นเดียวภายในอาคารยกแท่นสูง1 เมตรเพื่อสำหรับประกอบพิธีกรรมแต่ก็ยังคงรักษาสภาพศาลไม้เก่าแก่ของเดิมไว้คู่กันให้มีเป็นอยู่เดิมจนถึงปัจจุบัน โครงการก่อสร้างและบูรณะศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาส สถานที่ตั้งโครงการ ที่ตั้งณที่ดินนสเลขที่ 19710 ที่ดินเลขที่ 7 หมู่ 5 ถนนเรืองศรีตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครบนเนื้อที่ 2 งาน 94.8/10 ตารางวา ผู้รับผิดชอบโครงการคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสด้วยความร่วมมือและให้การสนับสนุนโดยเทศบาลตำบลวานรนิวาสและอำเภอวานรนิวาส ลักษณะโครงการแนวทางในการออกแบบโดยยึดหลักแนวคิดรูปแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมเป็นรูปแบบไทยอีสานประยุกต์ซึ่งมีทั้งหมด 3 อาคารหลักรวมทั้งมีลานกิจกรรมร่วมของไทยเมืองซึ่งเข้าถึงง่ายสะดวกเป็นอัตลักษณ์ของไทยวานรนิวาสมีองค์ประกอบดังนี้อาคารศาลเจ้าปู่หลักเมือง เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยอีสานประยุกต์หลังคาจตุรมุขทรงจั่ว3ชั้นมีดอกประทุมยอดแหลมกลางบนหลังคาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีประตู3ทางคือทิศตะวันออกทิศเหนือและทิศใต้ยกระดับพื้นที่สูง 3.35 เมตรค่าใช้จ่าย 4.169 ล้านบาท อาคารศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นไทยวานรนิวาส เป็นอาคารชั้นเดียวรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยอีสานประยุกต์หลังคาทรงจั่ว2ชั้นภายในมีพื้นที่แสดงประวัติศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นเมืองมีพื้นที่ลานแสดงงานศิลปกรรมร่วมสมัยของชาวไทยเมืองและลานกิจกรรมไทยวานรนิวาสค่าก่อสร้าง 2.642 ล้านบาท อาคารอเนกประสงค์ เป็นอาคารชั้นเดียวรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยอีสานประยุกต์หลังคาทรงจั่ว2ชั้นเป็นอาคารต้อนรับเปิดโล่งเชื่อมต่อกับลานกิจกรรมชาวไทยเมืองด้านหน้าค่าก่อสร้าง 0.994 ล้านบาท รั้วแสดงศิลปะบนฝาผนังลานอเนกประสงค์ไทยวานรและงานภูมิสถาปัตย์โดยรอบค่าก่อสร้าง 1.615 ล้านบาท รวมค่าก่อสร้างทั้งโครงการ 9.421 ล้านบาท คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นหนึ่งในการก่อสร้างเสาหลักเมืองอำเภอวานรนิวาสร่วมสมทบทุนทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเพื่อสืบทอดมรดกวัฒนธรรมและเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้กับลูกหลานไทยสืบไปช่องทางการบริจาคบัญชีธนาคารออมสินสาขาวานรนิวาสชื่อบัญชีศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสเลขที่บัญชี 02-014-059-5784 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ 064-339-3662 063-250-1999 090-241-1189 หรือเพจศาลเจ้าปู่หลักเมืองวานรนิวาสบุญครั้งนี้เป็นสีแห่งแผ่นดินผู้ร่วมบุญจะได้รับอานิสงส์สูงสุด
แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเกลียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พังพวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สีรีเนาหน่วยนาดอ่อนถวย ส่งสลวยสวยดังเดือนเด่นใครต้องเห็นเป็นมนต์นาดนางใน แดนสวรรค์